โอ้ลูกยางหลุดออกมาตามด้วยเห็นไหมครับ สวัสดีครับกับช่องช่าง DIY นะครับผม คลิปนี้ก็จะมาถอดตามที่คอมเมนต์ถามเข้ามานะครับผมว่าไอตัวขาวๆที่อยู่ไฟท้าย ผมไม่แน่ใจนะว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่าที่อยู่ข้างล่างเนี่ย อยู่ใต้นี้นะครับผม แต่ผมจะมาถอดให้ดูนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะใช่ใช่ตัวนี้หรือเปล่าแต่ที่เขาว่าเป็นตัวขาวๆอยู่ใต้ อยู่ตรงไฟท้ายก็ขาวๆก็น่าจะตัวนี้แหละ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาถอดให้ดูนะครับผม อันนี้ป้ายทะเบียนก็ปิดไว้ก่อนครับเดี๋ยวคนเอาไปซื้อเลขนะครับเดี๋ยวถูก <laughs> นะครับผมเดี๋ยวจะมาถอดให้ดูนะครับว่าถอดยังไงนะผมก็ยังไม่เคยถอดนะผมเคยจะถอดไฟท้ายตัวข้างล่างนี้ยังไม่เคยถอดนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาถอดให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาถอดน็อตตัวนี้นะครับผมแล้วก็น็อตกันตกนะครับ อ่าน็อตก็ออกมาแล้ว ด้านข้างนี้เราก็จะอ้าๆออกมาหน่อยนะครับ แล้วก็ถอดกันตกออกมาได้เลย ต่อมาก็จะมาถอดไฟท้ายนะครับผม น็อตไฟท้ายเราก็จะมีสองตัวนี้นะครับ โอเคถอดน็อตออกเสร็จแล้วก็ ดึงด้านล่างนะครับผมมันจะมีเป็นตัวล็อกอยู่นะครับ ปึ๊บก็ออกมาก็อ้าข้างๆออกนิดนึง นี่นะครับ อืมก็ออกจะออกมาเรียบร้อย จะมีสายไฟอยู่ตัวนี้นะครับดึงปลั๊กไฟออกก่อน นี่นะครับปลั๊กไฟจะอยู่ด้านข้างนี้นะครับต้องถอด ฝั่งนี้อ้าออกมานิดนึงนะจะได้ถอดปลั๊กไฟได้ ถ้าเป็นรถเดิมนะครับจะมีหมุดตรงนี้ล็อกอยู่ จะอยู่ใต้บังโคลนนะครับจะเป็นหมุดล็อกแต่อันนี้ผมไม่ได้ใส่นะ แล้วก็จะมีข้างล่างหลังโช้คนะครับ ตัวหนึ่ง เราจะถอดตัวนี้ออกมานะครับด้านข้างเนี้ย แค่ให้โยกแล้วก็ถอดปลั๊กออกมาได้นะครับ ด้านล่างอีกตัวหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีสามตัวนะ ด้านล่างโชคตัวหนึ่ง หลังโชคตัวหนึ่ง แล้วก็ใต้บังโคลนตัวหนึ่งครับ ใต้บังโคลนจะเป็นหมุนล็อกนะครับ ถอดหมดแล้วเราก็พยายามดึงออกมานะครับ อ้าออกมานะครับ ไม่ได้ถอดออกหมด นี่นะครับ เราจะเห็นปลั๊กอยู่ตรงนี้ ล้วงเข้าไปครับ ปั๊บ นี่คือปลั๊กนะครับ เราก็จะได้ไฟท้ายออกมาแล้ว นี่นะครับ ไฟท้าย เราก็จะมาถอดฝาครอบออกนะครับ เพื่อจะถอดตัวนี้นะ ว่าจะถอดยังไงนะ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยถอดนะ ผมไม่แน่ใจว่าด้านข้างนี้จะมีกาวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปแงะดูนะครับผม นี่นะครับ ไฟท้ายของเราก็ถอดมาเรียบร้อย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีน็อตตัวนี้อีกนะครับ สองตัวล่าง แล้วก็จะมีน็อตชุดสีตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ด้วย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมถอดถูกหรือเปล่านะครับ ตามที่คอมเมนต์ที่ถามเข้ามาว่าถอดยังไงนะครับ แต่มองดูแล้วก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ ที่เขาว่านะครับ ผิดถูกยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ <laughs> ก็ได้มาถอดให้ดูเลย ก็ขอโทษด้วยครับ บางคอมเมนต์ก็อาจจะลงคลิปให้ดูช้าหน่อย แต่ก็จะพยายามมาถอดให้ดูทุกคอมเมนต์นะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับผม แต่ก็จะพยายามนะครับ คลิปนี้ก็ได้โอกาสมาถอดให้ดูเลย นี่นะครับ ชิ้นนี้ออกมาแล้ว อันนี้ก็เป็นที่ผมหายางมายัดไว้นะครับ มันสั่นนะ ฝาตัวเนี้ย ยาง อ่า นี่นะครับ จะมาถอดตัวนี้นะครับ ว่าถอดยังไง โดยจะทรงแล้วมันต้องถอดฝาครอบไฟท้ายออกนะครับผม ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า แต่ ทำไมถึงให้เปลี่ยนตัวนี้ มันแตกเหรอครับ <laughs> ยากนะจะแตกนะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจะมาถอดให้ดูนะ นี่ครับ มันก็จะมีตัวล็อกตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ หลายจุดมากเลย นี่นะครับ ก็ด้านนี้ พวกนี้ต้องแงะระวังนะครับ แตกได้ โอเค ผมก็จะมาแงะตรงด้านหลังก่อนนะครับ ด้านล่าง ปึ๊บ เราก็จะมีอุปกรณ์ไขควงแบนนะครับ ค่อยๆแงะครับ อุ้ย หักไปเร็วเนี่ย โอ้ย โอ้ แน่นมากนะครับ น่าจะมีกาวนะครับผมว่า นี่นะครับ ตัวด้านท้าย นี่นะครับ ค่อยๆแงะแงะทีละตะเข็บโอ้ย ค่อยๆแงะทีละตะเข็บนะครับ แงะ แงะไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆแงะไปทีละเข็บนะครับ เพราะมันจะแตกได้นะครับยากพอสมควรนะครับ นี่นะ มันก็เริ่มออกมาหมดแล้วนะครับผม เราก็ ค่อยๆดึง ปั๊บนี่นะครับผม โอ้ลูกยางหลุดออกมาตามด้วยเห็นไหมครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะมีลูกยางกันน้ำนะครับก็ยัดกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ โชคดีที่ไม่ใช่เป็นกาวนะครับถ้าเป็นกาวนี่ยากแน่นอนครับต้องหา ไดหรืออะไรมาเป่าร้อนๆเอาออกนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกยางกันน้ำของเขานะครับ ก็ใส่เข้าไปที่เดิม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ออกมาแล้วครับที่จะถอดนะ พอดีนะครับถ้าใครไฟท้ายแตกนะครับเผื่อจะหาวิธีถอดอยู่ก็คลิปนี้นะครับมาถอดให้ดูนะ นี่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าไฟท้ายแตกมันจะมาทั้งอันนี้หรือเปล่านะหรือว่ามีแยกผมก็ไม่รู้นะ ใช่ไหมครับตัวนี้ที่บอกให้ผมถอดขาวๆเนี่ย โอเคครับขาวๆเนี่ย มันถอดไม่ได้นะครับ มันเป็นชิ้นเดียวกันเขาแปะกาวไว้นะครับผมเนี่ย ถ้าเกิดตัวนี้แตกหรืออะไรนะครับต้องเปลี่ยนทั้งอันนะครับ ดูนะครับ ติดกาวไว้นะครับ ถอดไม่ได้ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็มาถอดให้ดูแล้ว ได้โอกาสถอดแล้วก็มาเทสเช็ดทำความสะอาดได้เลย ใครกำลังหาวิธีถอดก็ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับผมว่าชิ้นนี้มันติดกันนะครับเขาแปะกาวถ้าถอดออกมาแตกแน่นอนครับ หรือไม่ก็ต้องหาอะไรร้อนๆมาลนให้มัน หลุดออกนะครับเนี่ย ก็ถ้าชอบคลิปของเราเราก็ฝาก กดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ โอเคครับมาทำให้ดูเรียบร้อยแล้วขอบคุณครับผม